ว่างๆก็ตกปลาอืมอ้อปลาไปทำไมดีกินข้าวไหม เฮ้ย พอมันจะว่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ว่างเลย แหม่ เฮ้ยอะไรเนี่ยหอย เฮ้ย ว่างไงเนี่ยฮะหอยเฮ้ย ตอนนี้เทวดาบ้างนะเทวดาทำอะไรอยู่เฮ้ย เฮ้ยเหงาจริงๆเลยนอนลงปลาคนเดียวว่างว่างเอ้ยว่าไงปลาลีโม่ว่าไงปลาการ์ตูนไม่ใช่ลีโม่นี่ปลาการ์ตูน นั่นสินะไอ้นุ่มก็คงยุ่งกับสักอย่างไอ้หมีก็ทำยาคนได้หมู่บ้านก็ทำอะไรรู้เฮ้ยพวกแกเป็นไงบ้างครับพวกแกฮะไอ้พวกเอ่อมนุษย์แร่เฮ้ย เป็นไงบ้างสบายดีเปล่า อืมเหมือนจะเหงาจริงเนี่ยถามไปไม่ตอบเลยตอบดิทำอะไรอยู่คิดว่าหน้ามนุษย์แร่คิดว่าแบบได้แร่คิดเฟี้ยวมากเหรอฮะเอ่อเอาไว้วันหลังกันถ้ามีวุฒิแล้วก็จะตบพวกแกเลยนี่เหงาจริงเลย ใช่นี่มันคนพันแล้วเหงานี่หว่า <laughs> เรานี่เองปะโถเอ้ย โอเคเก็บมาโอ้ตกกันเลยแม่เป็นเบ็ดที่ดีเลย enchant ระดับ V แม่มันไม่มีจริงไหมครับแต่ว่าเรา enchant ไม่จริงนะ มัน max ขั้นห้าโอ้เลยว่าใช้อืมโคตรจะเร็วนั่งไม่ถึงสิบวิก็มีปลาเข้ามาหาเลยไม่ไม่ดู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  อืมนี่แน่อ่าไปแบ่งนู่นดีกว่าเอ้ยจับไปแล้วจับไปแล้วเอ้ยจับมันได้แล้วโอ้ยจับได้เดี๋ยวโอ้ยอะไรเนี่ยบอกเอกเลย อะอะไรกันเลยขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว ตกปลา จับอะไรกันเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไอ้นูบไอ้หมีไอ้หัวหน้าเอ้ยหัวหน้าหมู่บ้านทำอะไรอยู่อ่ะเอ้ยเราจับของดีได้เพื่อนของดีเอ้ยเพื่อนของดีของดี เอ้ยเนี่ยดูดีๆมันโอ้ยตัวเขียวเนี่ยจับอะไรได้ฮะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันจับอย่างนี้เนี่ยอืม อย่าทำยังไงนะฮะอ๋อตัวตัวตัวลืมเมืองมาแล้วนั่นโอ้ยคือฉันน่ะฉันน่ะนะทำไมนุบฉันไปเจอมาใกล้ๆนี่สิรู้สึกว่ามันจะขโมยอะไรของนายก็ไม่รู้อ่ะฮะ เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้มันโอ้โหห้องเก็บของตัวนี้ว่ะของหายปะไม่รู้อ่ะโอ้ของก็ เอ้ยเหมือนมีอย่างหายไป โอ้แต่เฮ้ยเดี๋ยวมันมันขโมยไปนุ๊กขโมยไป อ่าก็ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะอืมมันน่าจะเป็นตัวเขียวๆเฮ้ย creeper เนี่ยมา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 มันไม่ใช่ creeper เฮ้ยเพื่อนหน้าตามันเขียวๆถือสปายเพนะเพื่อน โอ้ยนี่มันอ๋อ ตัวนี้เนี่ยนะอะไรอะคนดูบ้านมันก็คือกอบบินไงล่ะกอบบิน มันมันมันคือตัวอะไรอะ อ๋อมันเป็นตัวที่อยู่ในถ้ำรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่หายากมากๆนะแต่ไม่คิดว่าจะมาอยู่ที่หมู่บ้านนะ อ๋อเราไม่เคยเจอเลยเออเนาะเออไม่เคยเจอกันเราก็ไม่เคยเจอเพื่อนแต่เนื้อเขียวๆเจอบ่อยไม่ต้องมาเนื้อเขียวๆเลยหมีเฮ้ยไอ้นี่ก็จะโดดเนื้อกันเลยอืม อ๋อนั่นน่ะนะเออมีใครมาฟังมันออกมันมันพูดได้ไม่รู้อ่ะ อ่ามัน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 พูดว่านะ ปล่อยปล่อยนี่ปล่อยนี่เฮ้ย นี่มันไอ้นู้นแปลภาษานะเฮ้ยเราก็แปลออกนะเพื่อนแปลว่าอะไรอ่ะมันบอกว่าขอเนื้อเยอะๆเลยแบบว่าขอสักยอสูต่อไม่ไม่ต้องเดี๋ยวนะไม่ต้องเลยภาษาคุกเนี่ยเฮ้ยเราไม่เคยเข้าคุกเรารู้แค่รู้เป็นภาษา ขอสักยอสูต่อพี่ไม่มาพอพอ เงียบหมีเงียบเออก็ได้ก็ได้โซซียังเลยเออเงียบแหละเออไม่ต้องอะไรต่ออืม ไหนพูดดิอ่าแต่พูดในพูดนี่ไอไอไอ้ก๊อบบิน อือหือมันพูดอะไรมันเนี่ยอ่าอารมณ์ว่าได้โปรดแต่ปล่อยฉันไปเถอะนะถ้าปล่อยไปฉันจะให้ของดีกับนายด้วยฮะ ของอะไรอ่ะไอ้มันก็ในก๊อบบินหน้าตาไง โอ้หน้าตาเขียวได้แล้วนะมีกระเป๋าข้างหลังด้วยแฮะ ถ้าปล่อยไปแล้วก็มันต้องไปขโมยของแน่ๆเลย โอ้ เอาไงดีเนี่ยลูกอืมมันบอกว่าได้โปรดเถอะปล่อยผมไปเถอะนะผมไม่ได้คิดจะมาขโมยอะไรเงี้ย โอ้ยนุ๊บเป็นสะอาดด้วยเว้ยนั่นดิ เออแล้วมันแลกของอะไรอ่ะนั่นก็เขาบอกว่าลองก็ลองแลกเปลี่ยนมันดูมันมีในของแลกเปลี่ยนได้ อย่างนั้นเหรอไหนซิมีอะไรอืม โอ้เหล็กหนึ่งก้อนแกเป็นเหล็กสองก้อน cobblestone ได้เอ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มโอ้มันแลกเนี่ยเนื้อซอมบี้ได้หนึ่งทานสองทองได้สามทองเอ้ยคุ้มได้ทองหนึ่งไม่ต้องเผาด้วยแต่มันไม่เป็นไอ้พวกนี้แท้ไม่ประโยชน์แท้เอออันนี้ก็ได้ฟิงก็ดีอยู่แอปเปิลโอ้แอปเปิลก็ดีแต่ไม่เคยได้แอปเปิลแฮะ อ่า iron ได้ gunpowder อ่าไม่จะเป็นแฮะอันนี้ก็ซ่อมได้ โอ้ เออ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 เอาไงเมื่อกี้มันบอกว่าเห็นว่าตกปลาอะไรใช่ไหมมันบอกว่ามีเสนอด้วยข้อตกปลาข้อเสนอนะของดีมากเลยของดีเหรอคิดจะสู้เป็นตกปลาเทพตูงั้นเหรอฮะไหนฟิ ไหนอ๋อเป็นตกปลาปกติถ้าเอาลักเอาซีไปใส่ก็เป็นลักเอาซีเวลห้าเฮ้ย โอ้ เป็นไปได้ไงเฮ้ยขั้นเทพแบบนี้ อ๋อเป็นไงคุ้มค่ามันมันบอกอะ หาคุ้มค่าไหมไม่อะตัวไม่ได้เว้ย แล้วไงกับมันดีมันขอร้องใหญ่เลยอะ เออเอางี้เอาไปไว้เอาไปปล่อยสักทีไหมอะไอปล่อยอะเอาไงเอิร์ธเฮ้ยเอาไงเพื่อนให้เราเป็นลูกน้องเราเพื่อนเราจะได้ไปขาเนื้อเฮ้ยเราจะแบบเป็นนักปรุงยาด้วยกันไงเพื่อนไม่ดิ มันเป็นตัวที่เราไม่รู้จักมาก่อนแล้วอยู่ดีแบบไม่ไงฮะ เออเอาเป็นว่านุ๊บฮะว่า เออช่วยเอาไปปล่อยสักที่หนึ่งได้ไหมอ้าวก็ได้ก็ได้ก็ได้ทำไมเป็นฉันด้วยอ่ะก็นั่นเป็นคนเก็บมาเอาไปเก็บไปไปเก็บไป อ่างั้นขอปล่อยทำแล้วกันนะเผื่อว่าถ้าเราปล่อยเอ้ยเอางี้ดีกว่าฉันจะเสนอดู อ่านายนายถามดิเอาถามดิตอบดิต้องการอะไรฮะโอ้กันเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเหรอ อ่า อื้อหือเป็ดเลยวะเนี่ย มันบอกว่าถ้ามันปล่อย ถ้าเราปล่อยมันไป มันสัญญาว่ามันจะพาเพื่อนๆมันมาแลกของกับเรา อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เฮ้ยก็ดีดิ งั้นตอนนี้ฝากไปนะนุ่มนะ อ๋อได้เลยได้เลยได้เลย แล้วเข้าแทนอ่ะเออโอเค เดี๋ยวเลี้ยงปลาโอ้เยี่ยมเลยตกลง เอาล่ะมามาเดี๋ยวพี่จะพาไปปล่อยที่ดีๆ เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย เออไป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 ชิวชิวชิวเฮ้ย เรื่องมันวุ่นกันไปแล้วสักที โอ้ยตกปลาดีไปได้ไงฮะ เออก็นั่นน่ะนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีไอ้เจ้าก็บินมามาอยู่ทางนี้ได้นะ อย่างนั้นแหละครับผม แต่ผมไม่รู้ก็บินคืออะไรอ่ะก็บินมันเป็นตัวที่อยู่ในเทพนิยาย หรือไม่ก็เป็นแบบสัตว์ตำนานอะไรก็ว่าได้นะตำนานขนาดเลยเหรอนั่นทีนะอืมแต่ก็น่าแปลกนะที่มันโผล่ขึ้นมาได้อะน่าสินะ แต่ผมน่าจะรู้คำตอบแล้วถ้าผมไปถามอ่ะ จะถามใครหรือเออเอาไว้ว่าผมน่าจะรู้คำตอบอยู่ โอเค เออไม่ได้กินยาปีดด้วยสิเออยามาแล้วโถเอ้ยโอเค อะไร ฟาร์มเลยสกายบล็อกปึ๊บปึ๊บโอเคมาแล้ว โอ้ยสวยเลยเนี่ย โอ้โห แต่ลงทางลงทางนั้นทางนั้นได้อยู่อืมทางนี้ก็น่าอันตรายทางนี้นี่ดีกว่า เอาล่ะ สวัสดีครับผมอ่าคุณคุณอ่าคุณลุงอีเก่าแก่สุดแองเจิลน่ะอ่าอะไรอะไรฮะอะไรฮะ ว่าโอ้ว่าไงหลานเอ้ยว่าไงสวัสดีครับผมผมขอเรียกว่าลุงได้ไหมอะโอ้จะเรียกอะไรได้จะเรียกว่าแซกหรือจะเรียกว่าลุงอะไรก็ได้แล้วแต่เรียกว่าลุงก็ได้นะ ครับลุงเอ่อลุงทำนี่เนี่ยเออฉันกำลังศึกษาไอ้เจ้าแร่เดไซเนี่ยถ้ามันเอามาทำมันได้แล้วก็มันคงจะดีไม่น้อยนะเออ เออพอดีผมเป็นคำถามผมอ้อนั่นแหละเออเธอมาเป็นอะไรกันหรือฮะหลานหลานของลุงสมิธเอ่อคือ ผมจะถามว่า ในโลกใบนี้มันมีอะไรมากกว่าเฉพาะ monster ปกตินะฮะ monster ปกติหมายความยังไงอะฮะเธอไปเจอมางั้นเหรอผมมาเออผมไปเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากอบบินอะอืมกอบบินเหรอเอ๊ะน่าแปลกนะปกติมันไม่ควรจะมาที่นี่สิอะอะอะไรฮะอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าแล้วเธอเจอที่ไหนอ่ะเออเพื่อนผมจับได้นะฮะอืมจับได้แล้วเป็นไงบ้างอะก็ตัวมันเขียวๆถือกระเป๋าเนี่ยอืม goblin trader งั้นแล้วอืมอืมน่าติดตามมันมันก็ไม่ได้สร้างภัยร้ายอะไรนะ นี่แสดงว่าคุณรู้ใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นนะคุณลุง เออมันก็รู้แต่อืมเอาไว้ว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะอนาคตอะไรอะผมอยากรู้อะ เออเอาเป็นว่าก็บินเนี่ยเป็นสัตว์ที่ว่ามันเคยสูญพันธุ์ไปก่อนแต่ยุคขุดมานี่แสดงว่าจะต้องมีอะไรขึ้นอย่างแน่นอนนะใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดอะไรขึ้นน่ะอืมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะเอาไว้ว่าให้เธอไปเจอเองนะ โอ้ไม่ไม่ไม่คิดจะ spoil ผมเลยเหรออ๋อ spoil อะไรนะเจอเองสนุกกว่าใช่ไหมล่ะเออมันก็จริงแฮะ แล้วนอกจากกอบบินปกติมีอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะมีนู่นนี่นั่นมาบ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 าอ๋อใช่กอบบินปกติมันมีสองสายพันธุ์เลยนะ สองสายพันธุ์ด้วยเหรอแล้วอีกสายพันธุ์คืออะไรอ่ะเป็นสายพันธุ์ที่ชอบลักเล็กขโมยน้อยอ่ะไม่ใช่ตัวที่ผมเจอกันเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอีกตัวหนึ่งมันเป็นตัวที่แบบสีทองทองทองเนี่ยสีทองทองเหรอเฮ้ย สีทองเนี่ยแสดงว่าอืม มันจะต้องมีอะไรแน่นอนเลย อ่ะเอางี้ ขอบคุณมากครับผมลุงครับผมอ๋อไม่ถามเลยต่อหรือก็ถามก็ถ้าผมเจอผมก็คงถามนะแต่คิดว่ามันจะให้แบบรู้สึกว่าตัวก่อนที่ผมถามมันรู้สึกว่าถ้าผมแลกแลกอ่าแลกของเพื่อแลกชีวิตเนี่ยอ๋อ ไอ้เจ้าพูนี่มันชอบเก็บของแปลกๆเอาไว้นะถ้าเรามีโอกาสแลกเปลี่ยนก็แลกเปลี่ยนนะเพราะว่าของบางอย่างเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะอ๋ออย่างนั้นเลยครับผมอ่า ได้ครับผมจะจำไว้ผมเออก็อย่าลืมคนหลังก็เอาเอาขนมมาด้วยนะรู้สึกว่ากินแต่ขนมปังทุกวันมันก็เบื่อเบื่ออาหารโลกมนุษย์เนี่ยจะอร่อยมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะก็คงจะอร่อยนะครับ <laughs> ถ้าผมมีโอกาสเอองั้นผมขอแบ่งปลาโอ้ยปลา อืมชอบมาชอบมาเลยนะไม่ได้กินปลามานานสิเขามาน่ะหลานลุงสมิธครับผมครับ โอเคไว้ก่อนนะครับผมเออระวังหน่อยแล้วจะลงยังไงไม่มีปีกอ่ะอ่าผมไปทางผมแล้วกัน อ่าโอเคสามพันปุ๊บโอ้ อืมโอ้ย สูงที่ได้เนี่ย เฮ้ยเสียดายเนี่ยเราได้เห็นถ้าเห็นคนอื่นเห็นแล้วก็มันคงจะดีไม่น้อยเนี่ย แต่อืมไอเรื่อง กอบบินมีสองชิ้นกันเหรอ เอ แสดงว่าในโลกนี้มีแต่มากกว่าที่ไม่คิดเนี่ยเอ้ยไปไหนมาเนี่ย ผมเอ่อไปบินมาอ่านั่นแน่เสพใช่ไหมไม่ได้เสพ อ่าเดี๋ยวโอเคไปเยี่ยมนุ๊กดีกว่า นุ๊กกับไอหมีน่าจะแบบว่าอยู่ในถ้ำใช่ไหมล่ะอ่านี่ถ้ำตรงนี้ไงอืมพอไม่มีสลิงกับปีกแล้วรู้สึกเดินทางไปแปลกๆแต่ไม่เป็นไรนะอืม ไอ้ยนูหมีเฮ้ยว่าไงเพื่อนว่าไงปล่อยยังไงเออปล่อยละรู้สึกว่ามันมีเสียงหลายตัวนะระวังด้วยนะเพื่อนเออจะพยายามแล้วกัน นะขอระเบิดสิระวังนะเพื่อนเออจะพยายาม อ่าโอเคโอเคโอเค ลงไปก่อนฮึบ ผมไม่มีอะไรใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นพวก monster อะไรต่างๆเนาะไหนซิมีอะไรโอ้โห เฮ้ย ว่าไงเจ้าเจ้าหน้าตัวเล็กเป็นไงกอบบิน อันนี้อะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยคนละตัวนี่หว่านี่แรกโอ้แรก นี่ทำเพื่อนใช่ไหมเนี่ยโอเควู้ ประสิทธิภาพสี่งั้นเหรอก็เจ๋งนะเนี่ยเฮ้ย นายก็สนใจนี่แต่ตัวอื่นไหมอะฮะ โอ้ว่าไงตัวตัวเล็กอืมโอ้เฮ้ยตัวเดิมตัวนี่เราเลยบ่อยนะเป็นไงสบายดีเปล่า อืมแปลไม่ออกครับมึงครับ โอ้แต่พวกนายพาเพื่อนใช่ไหมล่ะ โอ้ยเองแซวตัวอื่นเนี่ยโอเค แต่ดูข้างล่างซิเผื่อจะมี อะไรบางอย่างให้เราแบบอยากจะไปพบเจอ อันไหนโกที่ไม่โกหรือเปล่า โอ้ทำไมโล่งเงี้ยฮะ ไม่มีเหรอ เอ้าทำไมเพื่อนน้อยจังเลย อย่าบอกว่าเพื่อนมันหมดแล้วอืมบ้าจริงเชียว เพื่อนไม่มีใครอยู่โอ้เป็นไงตัวเล็กอืมเป็นไงรับได้หรือเปล่า ทางที่มีแต่ของดีก็ต้องมีของดีแน่นอนเลยครับ อ่า แลกฟองน้ำได้เอ้ยเอาไข่เต่าไปแลกได้อู้ ว้าวอุ้ยฟอร์จูนห้าแต่ ฮะหัวมังกรกับหืมจะให้ข้าวหัวจะให้ไปล่าหัวมังกรใน The End เหรอบ้านเชียวเราเราเรายังไม่มีแผนการ The End เลยเนี่ย อ่ บ้าจริงเชียว ชิ เอางี้กลับกันดีกว่าเอ้ยเรือเบื่อตกปลาแล้วก็ดีดีกว่าเอ้าว่าไงครับได้ขอเบาอู้ ก็มีเท่าไหร่นะ เอาเถอะพวกนายทำก็ขอให้สบายใจก็พอนะ ไม่ต้องกลัวฉันทำร้ายนายขอให้พวกนายแบบเป็นเพื่อนที่ดีแล้วพออ่ะอืม กลับบ้านดีกว่าเฮ้อ โอเคกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกลับบ้านเราดีกว่า เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเพื่อนไรนุบอ่ะไอ้นูบเหรอไอ้นูบมันบอกว่ามันจะกลับไปแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเนี่ยเพื่อนเราไม่รู้ว่ะเพื่อนเราไม่รู้อ่ะเออโอเค งั้นรีบกลับบ้านมีได้เลยเพื่อนขอปลาสักตัวได้เปล่าอ่าโอเคเฮ้ยปลาลีโม่ปลาการ์ตูนขอบคุณมากเลยเพื่อนเออไม่เป็นไรกลับบ้านไปนะอยู่ที่ทำตลาดใช่ไหมเออได้เลยได้เลยเลยโอ้ยปลาฟรีโอ้ยใครเดินก็บอกไปปลาฟรีแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยตกใหม่ก็ได้เชื่อ ปลาวันนี้ทำอะไรก็ได้แต่เออกลับบ้านดีกว่า เออชีวิต น่าเบื่อเป็นปัญหาไม่รู้ แต่ถ้าถือว่าแปลกใหม่ดี นี่นี่แน่จับไปแล้วจับไปแล้วฮะเฮ้ยไอ้นูบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนึกมันขึ้นนี่เพื่อนนี่นี่ฉันจับมันได้แล้วเพื่อนนี่ขันละก็เขาเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรอ่ะกอบบินไงเพื่อนกอบบินแต่รอบนี้มันแปลกๆแฮะเดี๋ยวกอบบินเหรอเฮ้ย แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่านี่คือกอบบินอีกชนิดนึงอ่ะกอบบินชนิดแหละวะโอ้ยเป็นรังแถงทองเว้ยโอ้โหแสดงว่า อย่างที่เอ่อคุณลุงก็บอกเลย โอ้แสดงว่ามันตามมันจะมาขโมยของที่มีล้ำค่าสุดอืมบ้านตูนี่ล้ำค่าด้วยโหขอเลี้ยงเลย น้อยไอไอไอกอบบินไอ้โถ่ย มันมันบอกว่ามันยอมแพ้แล้วมันไม่ได้ขโมยแล้ว อืมอย่างนั้นเหรอโม้ปะเนี่ยมันบอกมันไม่ได้โม้ดูสิมันพูดเนี่ยเดี๋ยวดู มันบอกว่ามันได้ขโมยของที่ล้ำค่าสุดในโลกใบนี้มาเพื่อแลกเปลี่ยนกับนายท่านนายว่าชีวิตนั้นนะโอ้โหไว้ชีวิตใช่ไหมฮะ อย่าโดนดาบหรือเปล่าไอ้เชื่อซอเปล่ามันบอกว่าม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 าขอร้องขอร้องขอร้องอย่างเงี้ยโอ้ย อ่าก็ได้ก็ได้จะได้ของนะ มันบอกว่าต้องใช้ emerald ในการแลกของนะ emerald แล้วแกขโมยของนะฉันเนี่ยนะไอ้ไอ้เจ้าไอ้โกกอบบินเอ้ย ไหนฟิกได้อะไรหึ ฟรี emerald ได้ ไข่เต่าเฮ้ย สมอง emerald ได้หัวมังกรสามสองได้อ๋อเจ้าแร่เนี่ยเนี่ยได้จนเบื่อเนี่ย อ่าสอง emerald ได้โอ้ honey block เฮ้ยนี่มันยาปีนี่หว่าโหกำลังอยากได้ไปเลยเพราะว่าอืม ได้เป็นของดีนะโอเคยี่สิบสี่เพชร emerald เอ้ยได้อานมาเพชรเหรอ โอ้สี่บล็อกได้หนึ่งในเฮละเฮลสตาร์หนึ่งบล็อกได้โอ้ยเป็นทองโอ้นี่เนี่ยวูได้ไหมกะวูวูได้ไหมคืออะไรอ่ะ มันบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนอ้อยบริเวณโดยรอบไปกลายเป็นว่าเป็นขนแกะได้โอ้ อย่างนั้นเหรอ เอาจะรอกันนะเผื่อสินค้าที่จะมาซื้อต่อ ว้าจะจับแกจะย่างแกซะเฮ้ยเดนโนเดน การแลกเปลี่ยนมันได้ขโมยของอย่างนั้นเอางี้ถ้าเราจับกมนุษย์ไอ้ก็บลินตัวมาเป็นทาสแล้วก็เอ้ยมาเป็นลูกน้องแล้วก็เอ้ยมันจะต้องหาของดีขึ้นแล้วแน่นอนโอ้โหในโลกใบนี้ยังมีสิ่งแปลกปลอมเอ้ยสิ่งแปลกประหลาดมากมายเนี่ย ต่อไปมันคงไม่มีตัวอะไรแปลกๆมาใช่ไหมนอกจากกอบลินเนี่ย เฮ้ยทำใจแล้วก็รอจะดีกว่าไหนสิ วูเดี๋ยวไหมเดี๋ยวสิ ฮึบ วู้วูเฮ้ย ท่านี้กลายเป็นโอ้ เยี่ยกับการ์ตูนเนี่ยโอ้โห เยี่ยกับโลกการ์ตูนโอ้ เฮ้ยเจ๋ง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  แท้แบบ <laughs> เบื่อไม้ปกติไงให้เราโอ้โยนนี่โอ้ยเจ๋งมากเนี่ยโห ของแปลกประหลาดจริงๆเลย แสดงว่ามันต้องหาของแปลกประหลาดกว่านี้ดิอืมโอเคตัดสินใจตัดสินใจแล้วฮะตัดสินใจเลยเพื่อนฮะจะฆ่ามันทิ้งเหรอ อ่ามันบอกว่าไม่อย่าฆ่าผมเลยนะอืม เอางี้ มาทำสัญญาดีกว่าไอ้เจ้าโกกอบลิน ถ้าแกหาของแปลกประหลาดแล้วก็อยู่ที่นี่เป็นลูกน้องฉันคนหนึ่งเนี่ยนายโอเคเปล่า มันบอกว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามันไม่มีที่อยู่ที่ไปถ้านายมีของอะไรแบบให้กับมันมันก็จะยอมอยู่เลยนะอ๋อแล้วนั่นนั่นก็อะไรอ่ะ น้ำลายเต็มเลยนะมันบอกว่าถ้ามันมีบ้านแล้วมันก็มีแร่หรืออะไรต่างๆที่สามารถที่จะให้มันอ่ะไปค้นหาของต่างๆในโลก Minecraft ได้มันก็จะยอมเป็นลูกน้องของนายโอ้โห ในที่สุดโอเคเรื่องบ้านกับเรื่องแร่ไม่ใช่ปัญหา ต่อจากนี้นายจะเป็นลูกน้องฉันโอเคไหม มันว่าโอเคครับเจ้านายโอ้โหขอบคุณครับผมโอ้โห นี่แหละโอ้โหเรียกว่าเรียกอืมมา ฉันลองต้องตั้งชื่อแกว่าอะไรดีอะมันต้องมันต้องมีชื่อด้วยเหรอจะให้เรียกว่าโกกอบบินมันก็ดูดิชื่อมันยาวมาก็เจ๋งของนาย ขอเรียกว่าเรียกว่าไอโกนะโอ้ชื่อโคตรง่ายเพื่อนแค่เอากอบบินออกไปก็เป็นโกนะ อ๋อมันชอบเลยเว้ยเออแหละไอโกไอทองเอ้ย อะไรทองไอ้ทองนั่นเป็นนักสู้ไอ้แดงนั่นเป็นนักซิ่งเออไม่ใช่คนละแดง เอาละไอ้โกเอ้ยจงเดี๋ยวจะสร้างบ้านเลยนะเอาลูกไปเลยดินุบฮะฉันเองนะเอ่อโอเคฉันสร้างได้เอางี้ ฉันที่ไปไอ้โกต้องตามหาของให้อย่างฉันโอเคไหมถ้ามีอะไรใหม่ก็มาให้รายงานกับฉันนะโอเคไหมเจ้าโก มันว่าโอเคครับอ๋อนั่นแหละเยี่ยมเลยเอาล่ะ เอาออกมานุบเอาออกไงเอาออกมาเป็นคนขับไม่ใช่เหรออ๋อนั่นได้โอ้ทำฟรียังไง